โดนแล้ว ไฟสวยด้วยปลาช่อน ช่อน กัดเผลอๆ ไม่นะ เดี๋ยวขึ้นไปบกก่อน โอ้โหทำชะโดขาดตัวครับ ไม่นะ มาไม่ดีเลยวันนี้ โดนชะโดตวงขาดแอร์ไลน์ แล้วก็โดนหลุดตวง ได้ตวง ไม่ใช่นะเจ๋งนะเนี่ย โอ้ไอตัวนี้กัดแบบตรงหน้าเลยครับ เป็นยักษ์ยางนะยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสักครู่นะครับ นี่ก็โดน <laughs> เนี่ยไฟเข้าไปเต็มปากอาย่าเลยไซส์สวยเลยครับน้ำเริ่มลงแล้ว กัด นี่เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยครับสีแดงนะยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมช่อนไซส์สวยเลยโอเคฝากไว้ด้วยครับผม โอ้โหเสียดาย <laughs> สุดยอดมากครับ